สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมาพบพ้อกันยามแลงๆอีกแล้ว มาสบายดีป้าลุงนะแม่พลอยใส่ มื้อนี้ก็สิมา ตอนนี้กำลังต้มปลาดุกพี่น้องเอ้ยสิป่นปลา เอ้ยตกกินหมักแตงมาทะเลเปียงกินแต่ในมันสิป่นปลาดุกกินกับลวกผักกระเดาผักกระเดาบ่ทันได้ลวกต้มปลาแล้วพุ่นละพี่น้องลวกผักกระเดา กินกับหมักแตงกวานี่แหละพี่น้องเอ้ยข้าวแลงคือเก่าลบหน้าอู้อู้อยู่พุ่นนี่ก็ได้
หนาวแฮง
คันบ่แม่นปลาดุกนาปลาดุกกระเจ้าเลี้ยง ปลาดุกพันธุ์ตามตลาดก็สิบ่คักปานใดพี่น้องสู้ปลาดุกหนองบ่ได้เนาะ
แซ่บบ่
แม่พอใส่ก็ผัดข้าวใส่ไข่ให้พอใส่มื้อนี้บ่มีหยังใส่พี่น้องมีแต่ไข่ แครอทก็บ่มีหอมใหญ่ก็บ่มีบ่มีอิหยังเลยมื้อนี้ เด้อันนั้นก็หม้อปลาดุก เอาถ่านใส่สองเตา กำลังต้มอยู่ใส่ส้มมะขามเด้สิใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง
แล้วแล้วเมนูข้าวผัดก็ได้
ข่อยก็สิไปใส่ปลาแดกต้มปลาต่อ
ย่าย่าย่า
เดี๋ยวก็สิ นี่ให้มันเปื่อยๆพุ่นแหละจังสิป่นพี่น้องสิใส่ปลาแดกลงไปใส่มะขามละลายเพราะว่าปลาดุกพันธุ์ ปลาดุกพันธุ์ มันก็ค่อนข้างจะคาวแล้วก็มันแห้งป่นมันก็สิบ่แซ่บส่ำปลาดุก หนองปลาดุกนาธรรมชาติข้างข้างคือแนวบ่ผักกระเดาเหอะ
เอาหยกตัวนั้นไปใส่ตัวนี้เอาหยกตัวนี้ไปใส่ตัวนั้น
มา พอตัวนี้ไผแห้ง เราสิลวกผักกระเดาพี่น้องได้ผักกระเดาหน่อยนึง ตัวนี้สิอบอีกเออพอดีก็พอป่นแล้วนี่ ใส่เลยที่ปลาแดกยังเหรอ เอาปลาแดกใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนมันฮ้อน
ปลาแดกขวดเบิดพี่น้องเอ้ย ปลาแดกขวดเบิดเลยใส่ปลาแดกอันนี้ ปกติถ้าใส่ปลาแดกขวดต้มแล้วจังยินใส่น้ำลังก็ได้ นี่มีแต่ปลาแดกตอนปลาแดกดิบป๊าด บ่เห็นแปลง แซ่บบ่กินเม็ดมันกินได้แม่ข้าวผัดค่ะ
ลูกอ่ะข้าวผัดแซ่บบ่แซ่บกินแม่ ลูกอ่ะ โอ้ยเมื่อยน้ำเด้
บ่กินข้าวกินน้ำมิกี้ก็คือกันช่วง
แม่บ่
ใส่ดอกอันโตมันยันมันเป็นขี้ก้างปักชิ้นปลา ใส่น้ำมันก็แล้วกัน
ไว้ไว้ ยา นี่พี่น้องว่าคือยาช้างหรือว่ายาน
กินอยู่ที่มือ
มันให้เบิดสองขวดยังบ่กินค่ะ
มันเป็นน้ำคนมันเป็นน้ำคนเลยแหละเนาะ กินยาข้าวแซ่บก็ยังบ่กินเนาะ
ยากินข้าวแซ่บวิตามินอื่นก็ให้กินได้
เออ
แล้วก็ยาช้างก็บ่กิน ไว้ไว้ไว้กินข้าวลูกไว้
กินคือมิวกี้
นี่นี่ตาที่สวด
มีกินอยู่ช่วงหลังค่ะกินอยู่สักพักหนึ่ง
เป็นกะโหลก
แล้วก็บ่กินอีกแหละตอนนี้
กินลูกกิน ยำยำเคี้ยวเคี้ยวเออเออเออกินเป็นกะโหลกเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย นี่
หม้อผักกระเดา
วัดถ้ำผาแด่น หลาไปกับไผ่หลาไปกับไผ่
ใส่บ่
ไปกับไผ่ กะหลวงตาหลวงตาพาไปบ่ เอาอ่ะอ่ะกินกินค่ะเออ
ผักกระเดานะบ่าวเพิ่นเอามาให้
ไปแล้วไปคายหันอีกแล้วบัดนี้
หน้านี่หน้าผักกระเดาเด้พี่น้องเอ้ย
เบิ้งน่ะเสียวตาสวดคนเบิ่งก่อนนะ
ผักกระเดาก็มีกกขมแห้งกกแซ่บกกบ่แซ่บเอาง่ายๆก็ได้ผักกระเดากับตัวบ่แซ่บก็ขมต้มเฮิงก็ได้ก็ยังขม
นั่งลงค่ะ นั่งลง กินดีๆกินดีๆ
ให้น้ำพดก่อนจะเอาลงไป
จะไปคายเหรอที่เด้อ
เป็นหมักแตงกับผักหอมที่เตรียมไว้ใส่ป่นปลา
อะไรนะข้าวผัดเหรอ
ฮะ เออข้าวผัด ข้าวผัดกับพริก
เดี๋ยวแพ้วมาญาติกินข้าวผัดน้ำเลยค่ะไว้
เห็ดพริกน้ำปลาก็บ่มี
เอาลูกอ่ะ เวลาเห็ดแล้วก็บ่กิน
เวลาบ่เห็ดก็คือว่าหิวข้าวเนาะ เวลามีก็บ่กินเลย
เอาไว้ไข่ไว้ไข่ไว้ ไข่ไว้ลูกไว้ กินไว้กินไว้ คำเดียว นี่นะนี่ อ่ะ ยำยำอื้นอื้นมันฮ้อนนี่มันฮ้อนนี่ อ่ะกุ้งอ่ะ
พอป่นแล้วละมั้งปลาปะ เปื่อย
เหยียบแห้งร้ายกล่องนะก่อน
โอ้ต้องใส่ปลาแดกลายพี่น้อง
นี่กุ้งกุ้ง
ปลาแดกมันก็สิกลิ่นเหม็นเลยเด้อปลาแดก พอแหละหม้อปลา
กินลายมักแตงแมลงที่ตดใช่ไหมดมค่ะ
<laughs> กินว่าอะไรเปียงอะไรมักแตงค่ะ ลองเตะห่อนนะแพลว ฉันไปเจียวปลาก่อน
ทำไมพวกโตไปชัดโต อ่ะลูกอ่ะ
ฉันเอาผักกระเดาลงไปลวกทุกคนเลยลวกเฮิงเติบพูนแหละ
ลูกอ่ะ อื้นอื้นอื้นก่อนอื้นก่อน อื้นอื้นเด้อลูกอื้นเข่าเด้อจะมันตาชิสวดคือทะแพนบอกเด้อ
ลวกผักกระเดาแล้วจะไปป่นปลา
ตาเป็นพีเลยนะ
เอาถ้วยมาดูกูตัก
กินให้มันอุ่นท้องจากคำสองคำ
จับบึงเด้อ
ปะไว้นี่มันผดสักพักหนึ่งพูนแหละพี่น้องเลยลวกกาพริกใหญ่ๆตำใส่กับมะพริกโลด
น้อยใช่ พ่อมา กินเต้าไข่เถอะอ่ะ ลูกอ่ะ เอ้า ต้องให้ทะแพนเอาตาพีตาสวดมาขู่ ไว้หันก่อนเดี๋ยวเราไม่ใช่รู้ทำไมเลยล่ะ
ถ้วยมันต้องเอา
ก็ยัง
ถ้วยน้อยถ้วยกลางเออถ้วยกลาง
มันเหลือไปเด้
เลือกยายน้องหาย
ไปบ่กินข้าวเลยเป็นแบบนั้นแหละ
ใครบุกินข้าวแล้วไปตาสวดตาโกนย่านเด้ และเอือแพลวเอือแพลวกินข้าวฉันบอกเอือแพลวมึงตะกลับมากินข้าว
ใส่บักพริกหลายๆเดี๋ยวมันนี่พี่น้องเห็ดเผ็ด
แพลวก็ย่านตาสวดบ่แพลว ดูข้าว
ลูกอ่ะ
เปื่อยคักเปื่อยแน่บัดนี้
เต้นเต้น
ไก่ซีน
กินข้าวเหละชามสี่คำหรือมีแห้งอะไรแบบเนี้ยเชื้อมาเมื่อแรงก็ปั้นต่อย เด่นออกจากห้องรถ คันบ่มีแห้งให้และเอ่ยแพลวเมื่อคืนในห้องเอกๆเห็นบ่เชื้อครบ เลิก
ได้ยินนั่นนะ
เลิกดื่นแล้วก็
มีพอดิ
เพิ่นไปอาบน้ำบ่
พอเด้
อาบน้ำผู้เดียวก็ห้องกับโอกอาบแต่เว้นก็บ่อาบ เด็กเติบช่องทุ่ม3 ทุ่มไปอาบน้ำชาวแพรว
อย่าแพ้วอย่าแพ้วห้องโกโก้ เชือกขี้คาบเธอเขาบาปค่ะดิ แล้วพลอยกะเลิกดื่นแล้วก็ยังไปแพ้วเอาผ้ามา
เพิ่นได้ยินดิ เพิ่นคิดว่าเสือครบอีแพรว
มีพ้อยนี่
เอาไปเอาไปข่อยย่านข่อยกินข้าวแล้วค่ะย่ำลูกย่ำ พอดีอ่ะดอก
ที่แท้บ่ได้อยากก็อดสิตายโว้ย
คนอื่นอม
ย่านเสือครบ
เบิ่งอยู่
ยานผี
เออยันผีน่ะเนาะอย่าเป็นคือผีบ่
เฮ้ยมันกินมันอมปลูอยู่
อืดลูกอืดอืดไหมอืดไหมอืดไหม
ผมละจอกเดียวสังคมนะมาเอา
มันกินบ่อยากลงกูยังว่าอยู่บ่ค่อยหิวเด้
ทันทีว่ะ
ยังหิววะ
เอาแต่เนื้อมันพี่น้องหัวมันก็มันมากิน
อืดลูกอืด
ใส่มะขามสองหน่วยได้
เอาไปลูกอืดแล้วอืดแล้ว
น่าจะส้ม
อ้าวไปเรื่องมันที่เอา
เออเออ
อาบน้ำแล้วผัดอุ่นนะผู้ใดนอนบ่อาบน้ำผัดหนาวเด้อ
เออตาสวย
มันอุ่น
บ่ไอคิงสังเกตโลด
แล้วเอาผ้ามาเลย
อ่ะนี่ก็นั่งหนึ่ง
ตามถูกกันแล้วแพ้เอาผ้ามาเอาเสือเด้ ทั้งเสือขับคนเมื่อกี้ออกมาเลยวะ เอาแพ้เอาผ้ามาเอาแพ้
เออ
เมื่อยินแถว
บอก
เออ
ไม่ทานกูหัวขนาดไม่เคยเห็น
เออเออมันเลิกเลยเออ
เหมือนเป็นแบบคือแบบมันน่ากลัวจริงๆนี่แหละ
แซ่บบ่ตำปลาแซลมอนดิบเนาะ
จักบ่เคยกินจักเทื่อ
ลองกินเบิ่งเคยกินที่แทน
แซ่บแซ่บถาม
ปลาแซลมอนแซลมอนบ่เคยกินจักเทื่อตั้งแต่เกิดมา
เคยกินทางบ่ได้
เรียกเรียกเรียกเลย
แซ่บเด้อครับกินไปแซ่บอยู่
ถามตะหมกไอ้
ปลาแซลมอนกับกุ้งปลาแซลมอนกับบ่แพ้วแซ่บกว่า
ร้านใดก็จะมันไปลองซื้อเบิ่งเนาะ
กลุ่มแซ่บกว่าสำหรับเฮานะ
ดิบบ่ได้
สำหรับเฮาจ้ะ
ว่าถูกผักไป
กินลูกกินแน่มึงหน้าแข็งขนาดเลย หน้าพูดพูด
ใส่หอมบัวหอมบัว
เออลูก
เขากินตำแล้วก็ดองกิน
เออจะนั่นจะไปอื้อ
โอ้โหผักเลย
กินดองหลายกว่า
ดองค่ะแซ่บ
ตัดคอเลยค่ะ
แซ่บแฮะ
ตำสดบ่แซ่บ
น้ำรสก็แซ่บอยู่
เนาะงานทานกับมึงหน่อยเนาะ
แต่ก็ไม่แซ่บดอง
เงาดองดองให้ก่อน
นั่งกุ้งดองแซลมอนดองเนาะเห็นก็จะกินน้ำเป็ด
น้ำพึ่งไม่เอาอย่าง
อยากกินได้เนาะ
แซ่บ กุ้งดองแซลมอนดองเทออกมามีเม็ดงามเม็ดหยังนำ
ทันไปปีนี้ที่ลองซื้อกินมันก่อนแพงของจัก
กินจนเบื่อเพื่อนอยู่ห่ะ
อุ้ยขับแซลมอนก็น้อยหนึ่งได้กูกี่ตอนหนึ่งได้
บอกคนกินหลายกินจะกินเขาคืนเขาแห้ง
กินพอหูอ่ะมันรสชาติเป็นอะไรบ่
กินไปกินแถวไป
ก็อยากกินจนเบื่อเดี๋ยวมันก็ลองคงเบื่อ
ก็จะไปให้กินที่แซลมอน ร้านอาหารบางร้านเขากินแต่หนูไก่ได้แซล
ของปลอมบอกคือให้กิน
แล้วอื่นก็จะมาให้กินแต่มันแพง
ก็เล่มาเลยไปเป็น
นั่นของมันจะเสียเหรอ
โอ้
เขาซื้อมาเป็นโตอ่ะเป็นโตแล้วเขาก็หั่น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 แล้วเขา
เออ
คือต้องดูพาหมอ
ก็จิ้มมันรู้สึกไม่กินหรอ
กูเห็นอันน่ะแพ้วจะเขาเอิ้นปลาอย่าง มันคล้ายๆคือปลาแซลมอนฮะ สีก็คือโตก็คือแต่สีมันที่ต่างกันน้อยหนึ่งระหว่างส้มแพงกับส้มอ่อนเอิ้นปลาอย่างแต่มันที่ถูกกว่าเขาเอามาตัวเขาว่าเป็นแซลมอนเขาก็เสือพอเขาหูจัก
เจ้าว่าแม่เอาจ้ะ
กูเห็นอันนั้นแหละเพื่อนเธอหนึ่งกูเลยหูจักเลยแต่เก่ากูก็คิดว่า
บอกว่าดอกห้างห้างเขาไปห้างบ้านดังๆไปเห็นนั่น
เออ กินนะ
อ้าวเขาบ่เป็นไซส์แซลมอนของแท้บ่จักเลยแพ้ว หอยนางรมบ่แม่นหอยนางรม
โอ้ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
หัวเห็ดหัวที่มันก็ มาเด้อพี่น้องมาเด้อปาดแตงก่อน ก็มันเย็นผลเนาะ บ่เป็นเรื่อง
แพงของเจ้ามันดีดแล้วนะ
จนเป็นน้ำแข็งแถวหมักแตง
ดีแล้ว
นะ
บ่คักอันนี้มันเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำเบิดนี่เย็นจ้อยๆฟู
ทอด มาไหม
เย็นแขวเลยโอ้ยเป็นเกล็ด
ไม่เอา เกี่ยวปลาดุกอันนั้นแหละ
ข้างในเป็นเกล็ดน้ำแข็งเบิดว่ะ
จะบ้าน
กัดลงเบิ่งเถอะ
จะกินน้ำแข็ง
เออคือบ่คัก
ยังออกไว้ถอยออกลูก
บ่แซ่บเลยนี่
แซ่บอีก
มันเย็นโพดหมักแข็งมากนี่จะเป็นน้ำแข็งโพดหมักแข็ง
หิมะตกในเมืองลาวแล้วบ่ะ
เอาหัวพันธุ์ได้หิมะตกหน่อย
มัน
มันบ่คักปลาดุกเลยค่ะคือปลาดุกธรรมดาค่ะ พังเพลงถึงอ่ะนะ <laughs> แต่เฮิงเลย เปิดเพลงพังนี่พี่น้องเด้อ เป็นนั่งกินนี่เออไข่ไข่
อย่ายึงมาใส่ได้
จักบอกคือว่ายืนหูบยืนมองเก่ากับเบิ่งดีแท้ กินลูกตอง
ผมเนาะตอนที่ไม่ได้ผมมาใช่
เอากินเบ็ดไปสิบคมจำเอาลวกวะ
มาไหม
มันประมาณเป็นปลาดุกพันนะของเถ่า
กินเพียงแต่ละมื้อ
ได้เด้อ ขนาดอยู่เพื่อนซื้อกินไวๆก็ยังบ่มีแนวกินเนาะเพื่อนเราอยู่นาสองเถ่า
หมูกินอันนี้
ยังบ่ได้กินเพียงเลย
หมูในตู้เอาไว้ดิ
มันยังบ่มีหยังแล้ว
หมูเขาไปเขาดิ เอาบุญลากเลยนะ
บอกให้เอาหมูไปก็บอกเอาไปบ่อยากปลาดุกพันก็บ่อยากบ่มีแนวกินเนาะ ข้าวแพ้วก็กินข้าวผัดยาเลยพี่น้องก็เลยบ่กิน
เอาไปไปไปยัง
ข้าวผัดผัดบ่ได้เพราะมันไม่น่าใส่ ตามมาเขากับบ่มักปลาดุกพันของบ่มีปลาดุกธรรมดาคุณ
เอาไปลูกเอาไปไป
อย่างวะ ใช่งามบอกคือมัก ลูกมันอยู่จะได้อยู่กับเบิ้งบอก ลูกผู้สาว
เออเอาไปแล้ว เออยุบมาไหม
เกากี้กับน้องนะกินซองเยี่ยมมืออื่นโอ้มาอยู่
ก็ไก่ก็ไก่ลูก โรงเรียนไปป่ะโรงเรียนไปป่ะ
หนาวจังเลย
แล้วบอกเนาะ
อาบที่แถวน้ำ บ่อาบบ่มึง
ต้มเพียงนั่นมา
มา
ต้มอาหารมา
ทดใช้กันน้ำอะไร
เอาลูกกระแจมา
อยู่ได้แล้วค่ะเรา
ฮะ
ยัง
ลูกกระแจมัน ตัวนี้บอก
แค่คิดเลยเนาะ
ยัง
กินน้ำแรก
แม่บอกตัวใดบอก
เอาไปลองบ่
กระเบิดทองแล้วเขาไปส่งคืน บอก
ให้บัดสองคือเขาเอาให้กูลูกเดียว
เขาเอาไว้กับลูกใหญ่บ่
เขาเอากระแจใหญ่ได้ให้กู
เอาตัวนี้พอยจิ้มจิ้มตัวละควันไหม
เอาจาเมือน้ำล้างเอาลูกกระแจเอากระตูใหญ่เลย
เอา
มือมันบังกับ มันหลอกก็เลยใส่ลูกกับบีบเขาแล้วไปเอาไห่เพียง
บอกเอาเจ้ามาเมื่ออื่นมีลูกหนึ่ง
มีอยู่กับมันตัวน้อย
ตัวไหนตัวใหญ่นี่หรือเปล่าลูกใหญ่
ตัวนี้
มันโพดปลา
เขาให้ลูกได้
เพื่อนกับปลานินเขาชื่อก็หลายพี่น้อง
คือว่าลูกใหญ่
ปลาน้องสบายปลาขายเองนะใครเนี่ย
เขาให้ลูกเดียว ลูกเดียวกับลูกนั่น
นี่นะสีแดงค่ะ
ปลาแบบเฮาบ่ได้เกลือยังมันนะ
นี่เขาเอาสีม่วงทาไว้
อย่าหนากัดลิ้น
ปลาเนี่ย
แม่เด้อ
เป็น
มันขาวอะมันก็มันโพด
ประตูน้อยได้นี่ค่ะดอกน้อยนะค่ะ
ไป
มันก็ใส่พริกหลายๆใส่ผักหอมหลายๆใส่ส้มหลายๆไก่อื่น
มันมองเลย
เขาให้กูดอกเดียวได้
กอง
แม่
ไก่เก็บกินกับบ่มี
ดอกเดียวเขายันประตูน้อยแต่เขาให้
มาแล้วกูใส่กระตูประตูใหญ่
เดี๋ยวมันแตงเจ้าคายแล้ว
แล้วเขาบีบเข้าแล้วกูก็ เขาบีบเข้าแล้วกูก็
เดี๋ยวยังวะเคยกินก็เผื่อเห็นแต่
ว้าย
เขาทาสีแดงใส่
เจ้าคายอยู่กรุงเทพโอ้ย
ตัวลูกใหญ่ค่ะมันไม่ได้มีสีทำนี่ค่ะ
อย่ากินเด้อบัดนี้เด้อกัดละคายกันละคายอย่ากินเด้อ
แล้วคือกุญแจ
กุญแจใหญ่คือสีน้อยแท้
มันพอหนาบ่อันกินมันค่ะ เขาแต่จะดาวจิ้มแจ่วหวานๆค่ะ
มาเบิ่งดูหมู
แซ่บนะ
มัน
มีเนื้อปลาให้พร้อม
นี่
ตัวนี้บ่
ปลาเป็นโต
ก็ยังว่าดอกน้อยอันนี้นะ
เออ ปลาแห้งด้วย
ไม่ยังไงจำมวยได้กินกับสะเดากับอะไร
ลูกน้อยถ้าสิใส่ประตูใหญ่ได้ค่ะ
เห็นกระเจ้าขายค่ะเห็นจะพักกับแจ่วนั่นแจ่วหวาน
จักแล้ว โมเมนต์ซบใส่
ดีกว่า
เออ
ได้ซื่อๆบ่ซบอันนั้นได้ซื่อๆบ่
บ่
ลองขึ้น ยัง
เขาบีบ
ผมเคยกิน
เมื่อย
เข้าแล้วเขาก็ปะเมียน
เสือสะเดาน้ำปลาหวานพี่น้องเห็นแต่กระเจ้าขาย
นั่ง
กูก็
ผมเคยกิน
เพ่นั่งเพ่
บิดออกแล้วกูก็เกาะแล้วกูก็บีบเข้ามา
กรุงเทพนะ
ว่ามันใส่ได้นำกันวะ
ไม่อยากกับโตเหลืองกับกุญแจอยู่
แต่ตัวน้อยได้อันนี้ค่ะตัวใหญ่เขากระทาสีแดงไว้นี่ตัวใหญ่เขาไม่ได้ให้
ยา
ไก่อื่นเลย
ให้แต่ดอกน้อย
เขาว่าเรากุญแจทองดอก
อืม ลูกกุญแจสองดอก
มาเลยน้องข้าวดอกกัน
เอ้าประตูใหญ่ดอกหนึ่งประตูน้อยดอกหนึ่งบ่แม่นบ่
แต่แม่น
เขาก็จงไว้ประตูน้อยเขาว่า
ผักแข้งคมที่ไม่เคยเห็น
เขาจงไว้ประตูใหญ่ เขาให้เจ้ามานี่มันเป็นของประตูน้อย
อ้าวมันคือบิดได้
กระจักก็ยังว่า
หลังมือ
ประตูน้อยเขาบ่ได้เอารถไถเข้าไปเขาเอาไว้เพียงเขาก็เอาดอกใหญ่เขาไว้
ก็ใช่เจ้าประตูน้อยเอาดอกประตูใหญ่ดอกเดียวแล้วก็ยาเลยประตูน้อยก็ล็อกไว้ทางในพวกแล้ว
ออกไว้ข้างนอกไหม
มันเอาออกทางเดียว
มันคือซบใส่ได้มันคือจะ
ข่าวติดมือโอเคเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าขอบคุณเบอร์สกูทุกคนคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเลย
ไป
ดอกน้อยไปซบใส่